เอ้าก็เลยถือหดพอหรอก ถามมาถึงไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานมาเราพอ ลูกหลานมาเรียกถวายอยู่ ไปนะถือว่าไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานอืม พ่อกะไหวพ่อไหนทุกผู้ทุกคนแล้วลูกแล้วได้ไม่บุญมาห่วงทางท่านพุทธศาสนาคุณนามบอกชาราทางกำแพงกันอืม ทางกำแพงกันทางวัดทางว่าอืมให้เป็นเกาะกำบังให้ลูกให้หลาน ผ่านพ้นไปด้วยดีอืม ผ่านสิ่งว่าดับว่าดีแล้วลูกแล้วสิ่งไหนว่าดับว่าดีกับพัดพายออกไปพัดพายออกไป ให้เลือได้โชคได้ราบได้โชคได้หวาน
สาธุ
ขอให้เงินให้น้องขอให้ท่องไหลมา ให้ลูกหลาน ได้ไม่เงินไทยว่าขาดเต็มขาดมือแล้วลูกแล้วรำรำด้วยด้วยหาเอาเอา
สาธุ สาธุ สาธุ
อืมเอาได้ว่าไปว่าได้ผู้ใดวะ
ของดาพารวยค่ะปู่
ของดาพารวย
จะเป่าให้เพิ่นให้จ้ะ
เออถือเป้าดอกเป้าแห้งไหลมาถือปีได้
เพิ่นฝากมา
เออพอหูแล้วได้เออเป่าได้เด้อพอเด้อว่าท่าน เออทิ้งไหนว่ารับว่าดีให้ที่พอเป่าออกไปเด้อ อันแล้วจะทิ้งดีๆเขามาที่พอได้ชีวิตจ้างมันผู้ขาดผู้ผู้ขาดมากหลายว่าท่านอืม เดี๋ยวพ่อจะพินิจพิจารณาแล้วลูกเด้อ เอาเอาพ่อจะเป่าให้ พ่อจะเป่าแห้งไหลแขวว่องถือว่า เอ้าหาว่าหาว่าอะไร เออเมื่อไปว่ะ
นั่นแหละค่ะ
หมดแล้วปู่
เมื่อเราว่ะเอาเมื่อแต่กับพากันเนี่ย
<laughs>
โอ้ยว่าจังไรไอ้พ่อไอ้พ่อเออเอาน้ำบักพังมาฉันนะวะ ข้าจะเอาหลาย มันบ่หกหรอก เบิ้งดีเยอะ จับดีขนาดเลย ยังไงก็ไม่หก
บ่หกครับปู่
ขนาดกินมื้อเดียวนี่ยังมาหกเห็นไหมยังไม่หกเลย มื้อนี้วันที่เช้าหก แต่ทำไมถึงไม่หกเพราะอะไร เพราะว่ามันบ่เหี่ยมันเลยบ่หก
อืม <chuckles>
อืม มันก็เลยปลอดภัยไร้กังวล พอวันนี้ว่ากันเป็นการทักอืมเอาไปดีแล้วพอวันที่หนึ่งว่า รามรีรามไรอยู่หันรามรีรามไรอยู่หันพอไกลถึงได้หอดร้อยแล้วนี่พอเลย พอเบิ่งแล้วว่าท่านหอดร้อยนะลูกอืม เลขไม่จักเต่าว่าท่านหอดร้อยนะ พอเบิ่งอยู่ดิ ถามว่าอะไรจักโตไหมว่าอีนั่งนกเกียบ อีนั่งนกเกียบกับสงสัยคือกัน พอเบาดีๆถ้าพอมันไก่มือไก่เว้นแล้วนะ เออมันได้หลายตัวแล้วเด้ เขาว่าร้อยตัวแล้วเด้ว่าท่านหอดร้อย เธอจังได้กับว่าหอดร้อยตัว พอปล่อยแค่ทิพทีตัว
สิบสี่ตัว
อืม ปล่อยแค่ทิพทีเท่านั้น บ่ได้ปล่อยร้อยหรือล่ะปล่อยทิพทีเรื่องล่ะ แม่ว่าเอ็งร่างหลากร้อย
ค่ะ
ปล่อยทิพทีบ่ได้ปล่อยร้อยโต หาเบาหาว่า ว่าเทียบไปนับเบิ่งเด้อว่าสิได้ทิพทีว่า ขั้นผู้ใดนับได้ว่าทิพทีผู้นั้นน่ะถูกต้อง อืม ขั้นผู้ใดนับว่าทิพหาผู้นั้นผิด ขั้นผู้ใดนับทิพหกแห้งไปใจไหน ขั้นผู้ใดนับทิพเจ็ดดูทางมา ทักแรงเนาะ มาอีกแล้วพ่อ มันได้จังการเลยที่ให้พ่อให้จังได้
เอาจังสั่นนะปู
ก็เอาจังทันหลังว่าจังจังถือได้จังที่ ข้างจังทันผู้ขากาตาย
เดี๋ยวแอดทำคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดโทรกลับ
เออมั่นใจนะพ่อนะมั่นใจนะอีพ่อนะ
แอดทำคลิปก่อนเดี๋ยวแอดโทรกลับ ค่ะ
ว่ามั่นใจจังได้พักกันเถียงกันคู่มือคู่เว้น ชุกว่าได้ใกล้ถึงห้าร้อยตัวแล้วใช่ไหม กูนับเบิ่งคักเบิ่งแน่แล้วได้เก้าทิพแล้วว่าท่าน บ่ไหม ว่าเทียบไปนับมันก็ ถ้านับถึงสิบสี่ตัวคนนั้นได้ ถ้าใครนับถึงสิบห้าไม่ได้ นับถึงสิบหกก็ไม่ได้ นับถึงสิบเจ็ดดูทางมา อืมมาเป็นจังสัน แปลกตรงนี้เนาะแปลกอีหลี แปลกอีหลีสำหรับวันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่หนึ่งชีวิตแปลกๆอีกต่อไป ระวังให้ดีนะระวังให้ดีนะ ระวังให้ดีนะนักเรียน
ครับผม
นักเรียนอาจจะตก บางคนก็ตกบางคนก็ไม่ตกนะ
ไม่ตั้งใจเรียนครูอะไร
บางคนเข้าใจ บางคนว่าเข้าใจ พอนั่งสอนหนังสือพกปืนว่าว่าไงต้องใครอีก โอ้เขาถือว่าหัวใจว่ายตาย ครูเขานะ ตามให้ถูกนะ ถามว่าถึกเจอจุดขาวแตก แล้วเขาก็ขี่แตกเข้ามาว่ะแม่ว่า ผู้ใดถือว่าการจุดขาวแตก อ๋อเห็นว่ากับปล่อยกับว่างแล้วเถอะ สอนนักเรียนก็คือให้พกปืน เขาก็ให้พกปากกากันตัว เขา ดินสอ เขาว่าให้พกปืนตอนสอนนักเรียน เออนักเรียนกับนักเรียนอยู่บ้านช้าว่าท่านแล้วนักเรียนอยู่โรงเรียนว่าท่าน อืม มันเป็นจังทางไหนการพกปืนก็ได้ ว่ามามาอยากพกไปใช้กระไดคู่หวังคู่แต่นะ ต้องพกได้เป็นบาง ที่สถานที่แล้วเราเอาเอาเท่านั้นละ เข้าใจไหมอย่างนี้ว่าเรื่องอย่างนี้
เข้าใจครับปู่
ที่วันว่าต้องรู้เรื่องกับคน
ครับ <chuckles>
ข้ากลมกูชูกูชูอยู่ห่างละ
มื้อนี้บ่ไปต่างประเทศบ่ปู่ค่ะ
ต่างประเทศที่ไปเห็นน้ำข้ามือแต่
เอาท่านท่านอยู่จ้ะปู่
ก็จะยินอยู่นั่นได้ ก็นังว่าก็นังว่าขี่เครื่องบินไปแค่ที่เจ็ดบาทก็หอ
อืม
จ้า
มันว่าได้ขี่ไปยากไปท่าหรอก ดิ้งไปวืดเดียวเข้ามาว่าที่เจ็ดบาทหอดกัก ไปตั้งประเทศ ไรเงินบ่
จ้า
ครับ
ครับ
ว่ามันว่าไรเงิน
ได้ยินอยู่ปู่
ก็ว่าปากหัน
จดอยู่ปู่
ก็เอาไผเอามันว่าทันเช็ดกูว่ะ เช็ดกูคือสิเช็ดเขา เอาแคนร้ายมา เอายุ่งช่างมั่งไปซื้อเท้าไปก่อน ฮะ
ปู่บอกว่าอยู่ช่างมั่งอยู่ช่างมั่ง
ถามว่าไปต่างประเทศพกปืนไปนั่งใดวะพอ ก็มีโอกาสไปได้แล้ว
จ้า
มีโอกาสไปได้แล้วหรือ
อืมพกปืนไปนำได้
จ้า
เอาที่ถือก็ได้
ครับ
ครับ
พกไปได้คือกัน เขาก็เห็นแบบ
อืม
ทำท่าเอาผ้าแพร่พัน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  เอาไปงั้นหรอกได้แล้วหรอก มันไอ้หยังมาช็อตมาแชทอยู่แล้วว่าช็อตทอ ช็อตมาติชักก็เอาเสียเออ มาถือว่าช็อตคือเขาหนึ่งว่าเป็นท่าได้ตาช่างมั่งชักก็ปืนนี่ เอาดังดังช็อต ช็อตคือดังเสียงจักว่าเสียงอีหยังเป็นเสียงอีหยังดอกเว้ย ว่าว่าจุดเท้าแปดแต่ว่าแมนพอฟังลง ดังช็อตบาดมือมาถือว่าช็อตพอชักว้าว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  ว่าพอว่าท่านส่งกับชักมาถือว่า จักคือเฮ็ดจังไหนวะอืมเอา เอาจังท่านละ
ครับปู่
เออ ไม่หยังอีกว่าไม่หยังอีกวะ
ปู่
ว่าหยังอีกว่า
ปุ๋ยสิบเก้า ข้าวสิบสี่
ปุ๋ยทิพเก้าเข้าทิพทีแต่ว่าค่าปุ๋ยมันทิพทีบาทนะ
อ๋อ
ค่าปุ๋ยกับทิพทีบาททิพทีบาทผู้ใดมาพอกะให้ไปซื้อปุ๋ยทิพทีทิพทีชูทิพทีชูทิพทีถุงละทิพทีบาท
ครับ
อืม ได้แค่นั้นล่ะ
สาธุสาธุปู่
ปุ๋ยชูทิพทีเนาะ ได้แค่นั้น ว่าเกินนี้หรอกน้ำมันก็เกิดก็เกิดเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยผู้ใดเป็นคนรวยเจ้ามือเป็นคนรวย
อืม
ก็ได้แค่นั้นแหละ
อืม
เจ้ามือคือเจ้าของปั๊มว่าแต่มันก็อันเดียวกันนั่นแหละแล้วว่าหลายอืมอืม ขาเก้าแปดได้แล้วพ่อขาเก้าแปดพ่อก็ยังยื่นออกมาให้เราละพิจารณาด่วนแล้วลูกเราพิจารณาว่าอืมเหตุการณ์บ้านนี่แหละอีนั่งสมพรว่าไรนอนดอกวังแรง
<laughs>
เริ่มกุ้มใจได้ว่าค่ะดวงดีได้ดวงร้ายเสียอืมที่ให้พ่อไปกี้ค่ะที่ให้เอาจุดเท้าไปไปกี้กันหวาว่าตั้งที่จำเลยอืมอืมอืม
อืม
ให้ไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หวานให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสุขผู้สุขคนนะลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
สาธุ
อายุดีไม่แห้ง
สาธุ สาธุ
ครับสวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวตอนเช้าตอนยามมื้อแลงแล้วเนาะครับเนาะตอนค่ำๆแลงๆครับปู่ตาเพิ่นก็ให้แนวทางเนาะครับเนาะก็มีอ่าหนึ่งเจ็ดเนาะนะครับหนึ่งเจ็ดครับหนึ่งเจ็ดที่ตีวันเจวันเพิ่นตีออกมาพญานาคนะครับเนาะพญานาคสร้างอ่าสร้างแล้วเนาะครับเนาะสร้างแล้วแต่สิมาหนึ่งองค์เนาะครับเนาะครับกับค่าปุ๋ยนะครับเด้อค่าปุ๋ยสิบสี่ครับค่าปุ๋ยสิบสี่ครับค่าปุ๋ยสิบสี่บาทครับเอาปากกามาจดไว้เลยครับมันสิลืมครับกลับไปดึงหวยรัฐบาลดึงลอตเตอรี่รัฐบาลไว้คนละใบสองใบนะครับเด้อถ้าได้โชคได้ลาภครับทางช่องก็เป็นแชร์แนวทางครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดตั้งใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับก็อย่าลืมนะครับเด้อจุดสามแปดจุดสามแปดอาจจะมีความหมายนะครับเด้อครับจุดสามแปดก็อย่าลืมครับเขียนไว้ครับเขียนไว้ครับเขียนไว้เขียนกระดาษไว้ก็ไปหาไปหยิบไปบายไว้เด้อครับเด้อครับหอดมือมามันจะเอ่อหาบ่ได้ครับจะหมดก่อนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อผู้ใดต้องการปู่ฤาษีหลังแตกนะครับปู่ฤาษีหลังแตกครับก็บูชาปู่ฤาษีหลังแตกก็ติดต่อได้ครับเด้ออยู่ใต้คลิปครับจะมีเบอร์ยิ้มแล้วรวยครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่งครับก็เบอร์นี้นะครับเนาะติดต่อปึ๊บรับปรับเด้อครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ